ทีนี้ไปดูบรรยากาศในห่วงรอมฎอน สิบ วันสุดท้ายนะครับตำรวจเบตงมอบอินทผลัมให้กับพี่น้องมุสลิมห่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน สร้างความสัมพันธ์ดีระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชนครับ ที่หน้าสถานีตำรวจภูธรเบตงจังหวัดยะลานะครับพันตำรวจเอกจิรวัฒน์ดูดิงผู้กำกับการสภ.เบตงนำเจ้าหน้าที่ออกแจกจ่ายอินทผลัมและน้ำดื่มให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านสภ.เบตงเพื่อจ่ายละศีลอดในห่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับซึ่งเป็นเดือนแห่งการแบ่งปันและทำความดีอีกทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชนด้วยครับ
ผู้กำกับการสภ.เบตงกล่าวนะคะว่าการมอบอินทผลัมสำหรับละศีลอดให้กับพี่น้องมุสลิมนั้นนะคะนอกจากจะเป็นการแสดงน้ำใจต่อกันแล้วยังเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องมุสลิมอีกด้วยส่วนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้กำชับให้กำลังพลเนี่ยได้ดูแลความปลอดภัยแล้วก็อำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่โดยเฉพาะในช่วงที่มีการจับจ่ายซื้ออาหารละศีลอดแล้วก็การปฏิบัติศาสนกิจในห่วงเดือนนี้ด้วยค่ะ